นะครับอ่ะสำหรับลำดับต่อไปเลยนะครับแหมคนนี้มาเต็มยศเลยนะครับอ่าลำดับที่ยี่สิบหกนะครับนภัสละพีใช่ไหมครับอ่านามสกุลนะครับผิวเนนนะครับมาในบทเพลงแสงเทียนนะครับขอเสียงตบมือนิดนึงครับ
ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงณภัทรพีผิวเนน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในบทเพลงแสงเทียน และก่อนที่ดิฉันจะร้องเพลงนะคะ ดิฉันขอถวายคำปฏิญาณต่อพระบรมฉายาลักษณ์ว่า ดิฉันจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จะบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม คือต่อโรงเรียน ต่อชุมชน ต่อสังคม และจะเป็นเยาวชนที่ดีต่อสังคมค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จุดเทียนบวงสรวงปวงเทพเจ้า สวดมนต์คืนเช้าถึงคราวระทมทน โอชีวิตหนอ ล้วนรอความตายทุกคน หลีกไปไม่พ้น ทุกทนอาทรร้อนใจ ต่างคนเกิดแล้วตายไป ชดใช้เวรกรรมจากจอ เนจังสังขารนั้นไม่เที่ยงเสี่ยงบุญกรรม ทุกคนเคยทำกรรมไว้ก่อน เชิญปวงเทวดาข้าไหว้วอน ขอพรคุ้มไปชีวิตหน้า ทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา ในปวงราคาที่เบียดเบียนแสงแววที่ว่าเปรียบแสงเทียน เปรียบเทียนซึ่งแสงยามแดงลมเป่า ชีพดับอับเฉา เหมือนเงาได้ดวงเทียน จุดเทียนถวายไม้บนบูชาโรงเรียน โรคภัยเบียดเบียนแสงเทียนถ้าลมพัดโบยโรครุมเรา ร้อนแรงโรยหวนหอยอาวรณ์อ่อนใจ ทำบุญทำทานกันไว้เถิดเกิดเป็นคน ไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่ เคยทำบุญทำคุณบางก่อนได้ ขอบุญคุ้มไปชีวิตหน้า ทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา แสงเทียนบูชาจะดับพลันแสงเทียนบูชาดับลับไป ขอบคุณค่ะ
จบอีกหนึ่งท่านนะครับสำหรับอ่านะครับคนที่ ยี่สิบหก นะครับ